มีความห่วงใย แม่ตาต่อย เที่ยวทางกลางป่า ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปารา ป่าเจ้าป่าเจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรเสียงนกละเมอ ให้เจ้าน้ำตาเออ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล ไม่จิต เพลงกล่อม ขวัญเอ้ยขวัญที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่เราให้สบาย ที่เอาเดือนตากใต้ ที่เอาไม้รวมชายคา ในธรณีกลางแยกคนกลาง โอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ ห่วงเจ้าดัง ดวงใจ ลูกบ้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แค่ตามต่อยต่อย อยู่ทางกลางป่า อ่อนยา ป่าดิจิตอล บนหมอนเก่า ปาราปลาเจ้า ส่งข้าว แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ เปิดดงพงไพร เสียงนกละเมอ ใครเขาทำ เจ้าน้ำตา เอารักแท้ เอ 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 ไกวเป ฝันดี หลับแล้วนะคะหลับเลยลูกหลับเลยนะคะ เออโอเคโอเค หลับแล้วค่ะ หลับแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่เนี่ย บายหูย้ายนี่ บายหูย้ายจะค่อยแล้ว อ๋อนะ บายหู แล้วนี่เล่นบักบายหูค่อย ในบายหูก็รับ รักไม่มีขอบ